สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้ได้เลิกดีแล้วนะคะ จะ มาปล่อยสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อ เลขของเซียนสมุทรเฮานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม เลขที่เซียนจับคู่ให้นะคะเฉียดไปแต้มเดียวอีกแล้วนะคะ เซียนจัดให้คือ65นะคะ เลขกลับไปออก66นะคะท่านผู้ชมเฉียดคักเฉียดแน่นะคะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขวิ่งที่เซียนจัดให้2ตัวมี6กับ2นะคะปังทั้ง2ตัวเลยนะคะแตกทั้งบนแตกทั้งล่างเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแล่นเซียนเฮาบ่ผิดหวังคือเก่านะคะเลขจับคู่กับเป็นธรรมดานะคะมีเขาแน่หลุดแน่งวดนี้ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ซีแฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ได้เลิกดีแล้วนะคะปล่อยสูตรคำนวณต่องวดให้ FC แฟนช่องเราได้พิจารณานะคะเซียนในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะคะ โอ้งวดที่ผ่านมา
ครับ
เลขเซียนสมุทรเป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะคะเซียน
ครับ
เฉียดแต้มเดียวจริงนะคะเซียนจัดให้ 65 เลขก็ไปออก 66 นะเซียน
ใช่ใช่
เฉียดแต้มเดียวแต่ว่าเลขวิ่งเลขวินของเซียนแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง 6 เข้าทั้ง
ครับ
2 นะคะเซียน
ครับ
จัดให้2ตัวก็ปังเหมือนเดิมค่ะเซียนเลขวิ่งเลขวินเซียนไม่ผิดหวังนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ก็งวดนี้ก็ แนวทางงวดวันที่ 16 ได้ทำไว้แล้วใช่ไหมคะเซียน
ทำไมแล้วครับ
ค่ะ งวดนี้เลขวิ่งได้ตัวไหนมั้งคะเซียน
มีหก
มี6ค่ะ
มีหกแล้วก็ มีสอง
ค่ะ โอ้ งวดนี้2 ตัวเหมือนเดิมเหรอคะ
มันน่าอยู่เรื่อง
มาแนวเดิมนะคะเซียนงวดนี้
ได้
ค่ะเป็นไปได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วจับคู่ค่ะ
กับคู่362
จับคู่ได้3 6 2ค่ะเซียน
ครับตัดเลื่อนก็62
ค่ะ มี6 2ค่ะ
63
63ค่ะ
แล้วก็23
แล้วก็23ค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ งวดนี้เลขวิ่งเซียนมั่นใจตัวไหนคะหรือชอบเท่ากัน
2
งวดนี้มั่นใจไปที่เลข2เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ 2 กำลังไหล
มาแนว ค่ะ แนวเด่นมาแนวเดิมนะคะเซียน แล้วเลขจับคู่2ตัวชอบตัวไหนมากคะเซียนฟันที่ตัวไหนคะ
62แล้วก็32
ค่ะ ฟันไปที่62แล้วก็23นะคะเซียน
5 2 3
23 2ตัวเน้นๆเหมือนเดิมค่ะงวดนี้เซียนสมุทรเพราะว่าเลข3ตัวเซียนคัดให้แค่ชุดเดียวหางเดียวนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ สูตรคำนวณต่องวดเซียนสมุทรจะจัดให้แบบนี้ ทุกรอบนะคะจัดให้น้อยๆเน้นๆไม่ให้หลายตัว แล้ว เซียนในต่องวดนี้ได้ฝันไหมคะงวดนี้ฝันดีหรือยังคะ
ยังไม่ได้ฝันเลย
ค่ะ เดี๋ยวรอตามแนวทางความฝันฝากแฟนช่องเราในโค้งสุดท้ายอีกเหมือนเดิมนะคะเซียนว่า ฝันได้ฝันดีไหมนะคะเพราะว่า
ได้เลยครับ
เผื่อจะเป็นแนวทางตัวเลขของหวยรัฐบาลไทยนะเซียนเนาะ เซียนสมุทรถ้าฝั
ได้ใช่
นที่จะเป็นแนวทางตัวเลขเซียนก็ใจดีอยากแบ่งปันให้แฟนช่องเราได้พิจารณากันนะเซียนจะมาหรือไม่มานั่นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนพิจารณาเอานะเซียนเนาะ
ครับ ใช่
ค่ะอันนี้เรามาแบ่งปันแนวทางตัวเลข
ครับ
ให้กันฟังนะเซียน เผื่อมันจะใช่เผื่อจะมาเผื่อมีดวงสมพงษ์กันค่ะงวดนี้เป็นงวดของวันที่16ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรกลับเข้ามาแตกรัวๆทั้ง2ตัว3ตัวอีกค่ะเซียน
ครับ
ในงวดนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนกรุณาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยเหมือนเดิมค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวตอนท้ายๆจะตามแนวทาง ความฝันโค้งสุดท้ายมาฝากแฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุป สูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาครในงวดวันที่16ตุลาคม2566นี้นะคะ งวดนี้เซียนบอกว่าเลขมาแนวเก่าเนาะครับผู้ชมเลขวิ่งเลขเด่นของเซียนเนาะค่ะได้ตัวเก่าคือ6กับ2เนาะค่ะเซียนก็ยังฟันไปที่2เต็มๆคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขสูตรนะคะเลข3ตัวเซียนจัดให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก่านะคะคือ362เซียนจัดออกมาให้3ชุด3หางคือ62 63 แล้วก็23นะคะเซียนเน้นให้2ชุด2หางเน้นๆคือ62กับ23นะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรคำนวณต่องวดของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16ตุลาคม2566นี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบเป็นแฟน ของช่องเฮาเนาะค่ะของเซียนสมุทรสาครก็หยิบจับไปพิจารณาหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล เก็บไว้ได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพร FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ